สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวชาตรีคือเก่าเนาะยี่สิบสอง ตุลาที่ผ่านมาเนาะทุกคนก็เป็นมื้อที่อ้ายโตโน่เลาลอยน้ำข้ามแม่น้ำโขงในโครงการ The One Man เอ้ยมัน One Man The River นะทุกคนคันเว้าผิดก็ขอโทษเนาะทุกคนบ่าวชาตรีเห็นแล้วแบบโคตรดีใจ โคตรดีใจแทน อ่าพี่น้องทางฝั่งลาวเลยเนาะก็มื้อนี้ก็จะขอเป็นตัวแทนที่แบบว่าออกมาขอบใจอ้ายโตโน่ขอบใจอ้ายโตโน่หลายๆเนาะขอบใจแทนพี่น้องฝั่งลาวหลายๆเนาะ สำหรับอ่า เอฟ ซี ทั้งพี่น้องฝั่งลาว เนาะเขาก็ติดตามอ้ายโตโน่และก็ติดตามสื่อของไทยเป็นหลักอยู่แล้วเนาะซึ่งหลายๆคนก็สิรู้ดีอยู่แล้วว่าฝั่งลาวนี่แบบว่าติดตามสื่อทางฝั่งไทยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยเนาะทุกคน ก็แน่นอนก็ ข่าวของอ้ายโตโน่นี่ทั้งกระแสดราม่า ทั้งข่าวอิหยังต่างๆนะทุกคนก็คนลาวก็อาจสิรับรู้อยู่แล้วนะแต่ก็ เชื่อว่าพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยทั้งสองประเทศนี่ก็ให้กำลังใจอ้ายโตโน่แบบเต็มที่เลยเนาะทุกคนคือคนคนหนึ่งยอมเสียสละ ชีพเวลา อ่ายอมเสียสละ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคือบอกง่ายๆคันอ้ายโตโน่เลาเป็นอิหยังไปเนาะ ก็คือแบบว่าจบจบในโตโน่เลยแบบว่า ทุกคนก็แบบ สิว่าจั่งใดวะสิเฮ็ดหยังได้สิช่วยอ้ายโตโน่ อิหยังได้บ่อิหยังจั่งซี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าอิหยัง เกิดขึ้นกับอ้ายโตโน่ประมาณกลับไปเบิ่งคลิปของอ้ายโตโน่บรรยากาศมันเป็นจั่งใดแฟนคลับของอ้ายโตโน่ไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทุกคนไปเบิ่งกันเลย
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวผมโตโน่ภาคินนะครับวันที่ยี่สิบสองนี้ผมจะลอยน้ำข้ามไปหาเด้อครับผมเผื่อซอยโล่งหมอนครพนมและแขวงคำม่วนนะครับสามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าเลยครับ ที่แฟนเพจรุ่งอรุณและ แอล ทู เอ็ม โอ นะครับแล้วก็สวัสดีนะครับคนไทยทุกคนครับผมโตโน่นะ วันที่ยี่สิบสองนี้นะครับเราจะเริ่ม ว่ายน้ำนะครับในเวลาเจ็ดโมงเช้า ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับไปขึ้นที่พระธาตุศรีโคตบองจนไปที่ หาดบ้านนาเมืองนะครับแล้วก็ว่ายกลับมานะครับคงใช้เวลาทั้งวันเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าสำหรับคนไทยทุกคนนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจเก็บรัก Facebook ช่องวันแล้วก็ True ไอ ดี นะครับ ฝากด้วยนะครับทั้งคนไทยคนลาวทุกคนเลย
ดีมกันคนข้างหลังนะ อย่าเข้ามานะคะ เข้าไม่ได้นะคะ
เออแม่จะดูป่ะหรือว่าไงเดี๋ยวให้ผมดู
ไม่ใช่แม่ อันนี้เสร็จแม่พี่พี่แม่ไว้ไม่ได้ แม่เขาห้ามไว้
โอเคโอเคแม่เขาห้ามไว้โอเคโอเค
ถอยหลังเลยนะคะ ฮัลโหลมาใช่ไหม พอในถุงนะในถุงนะในถุงนะเออ
คุณแม่ครับ ขอบคุณผู้จัดการผม ผู้จัดการผม ผู้จัดการผมไม่สบายนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่สบาย เป็นโรคซึมเศร้า แต่ดูสิ่งที่คนเป็นโรคซึมเศร้าทำให้กับคนอื่นสิครับ ผมขอบคุณมากนะ
ขอบคุณพี่เมย์มากๆจากใจพวกเราด้วย
ขอบคุณทุกๆคนเลยครับ ที่อยู่เบื้องหลังขอบคุณณิชาด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ วันนี้ไม่ไม่ใช่วันของผม เป็นวันของพวกเราจริงๆครับเป็นวันของพวกเราทุกคน เป็นวันของพวกเราขอบคุณมากนะครับ ต่อไปก็จะได้กลับไปร้องเพลงไปเล่นละครต่อ
คุณคุณมาแค่นี้เองเหรอฮะ คุณไม่ต่ออะไรเลยเหรอครับ ไม่ร้องเพลงไม่อะไรเลย แต่ว่าไปกินข้าวต้มแล้วก็ขึ้นนอนแล้วกลับบ้าน
เพราะว่าจะหาอะไรกินอร่อยๆแล้วก็กลับกรุงเทพไปทำงานต่อครับ
ขอเสียงปรบมือกับโตโน่ภาคิน
โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ตะก่อนนะทุกคนยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวชาตรีในเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวชาตรีคลิปต่อไปนะทุกคนก็จากใจผู้บ่าวลาวคนหนึ่งเนาะที่มาใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยเนาะ อ่ะไปแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย